สวัสดีครับ ผมนายพิสิทธิ์พันอ่อนนะครับ เจ้าหน้าที่แห่งโรงเรียนสอนขับรถ ID Driver นะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับการอบรมหัวข้อหลักสูตร การขับขี่รถบรรทุกให้มีประสิทธิภาพและประหยัดน้ำมันหรือ ECO Drive และในวันนี้นะฮะเราได้รับเกียรติจากทางท่านอาจารย์เฉลิมชัย หุ่นนครินทร์ผู้ที่จะมาให้ความรู้ ซึ่งท่านเองนะครับ เป็นผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจโรงเรียนสอนขับรถ ID Driver ส่วนเนื้อหาและรายละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไร เชิญรับความรู้จากทางท่านอาจารย์เฉลิมชัยได้เลยครับ
ทีนี้มาดูความพร้อมนะครับ ความพร้อมด้านทักษะความรู้ประสบการณ์ อันนี้สำคัญเลย ไม่ว่าจะเป็นนักขับมืออาชีพหรือมือใหม่ ก็ช่างนะครับถ้าคุณจะเป็น คนที่ขับรถได้อย่างสมบูรณ์แบบประหยัดมันเนี่ยคุณก็ต้องมีการเรียนรู้ นะครับ ต้องมีประสบการณ์และการเรียนรู้นะครับ ต้องได้รับการอบรมเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆนะตลอดเวลา เราจะเห็นว่ารถทุกวันนี้ นะเทคโนโลยีมันไปเร็วมากนะครับ นะโลกโซเชียลทุกวันนี้นะมันไปเร็วก็เหมือนกัน เทคโนโลยีต่างๆก็ไปเร็ว เดี๋ยวนี้เราจะมีนะนอกจาก รถที่ใช้พลังงานจากพวกฟอสซิลแล้วเนี่ยเรายังมีอะไรอีกครับ มีรถพลังงานไฟฟ้ามาทดแทนแล้ว ตอนนี้มีรถบรรทุกไฟฟ้ามาแล้ว นะพวกนี้ มันก็ต้องเรียนรู้เทคโนโลยีไปเรื่อยๆนะครับ การเรียนรู้มันไม่มีสิ้นสุดนะครับ เพราะการขับรถเนี่ยบางคนเนี่ย คนเก่าๆพอไปขึ้นขับรถใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ เห็นฟังก์ชันบนรถปุ๊บใช้งานไม่เป็น เจอฟังก์ชันบนรถ ใช้อะไรไม่เป็นเลย ไม่ถูกเลย มีอย่างเดียวคือเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ได้ก็ไปได้แค่นั้นเอง แต่ไม่รู้ว่าอุปกรณ์ฟังก์ชันในรถเนี่ยมันคืออะไรใช้งานอย่างไร นะครับ ระบบ safety มีอะไรบ้าง นะครับ ระบบ Eco นะที่เขามีไว้ Eco Mode หรือว่า Power Mode มันใช้งานยังไงอะไรยังไง บางไม่รู้เรื่องเลย บางคนขับรถหลังถนนไปเปิด Power Mode ตลอดเวลาแล้วก็บอกว่ารถกินน้ำมัน เพราะอะไร เพราะใช้เทคโนโลยีรถไม่เป็น เพราะไม่รู้ว่าอุปกรณ์ในรถมันใช้ตอนไหนใช้อย่างไรนะครับ นะ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมันจะใช้ระบบคอมพิวเตอร์มาคุมเนี่ยมันสามารถที่จะให้คนขับรถเนี่ย มีความสะดวกสบายนะครับและการขับขี่รถเนี่ยมันเป็นไปได้อย่างง่าย smooth แล้วมันก็จะประหยัดนะครับ แต่ขณะเดียวกันนะครับรถเนี่ยที่มันไม่มีการเรียนรู้อย่างถูกวิธีเนี่ยมันจะ ไม่ใช่ไม่ประหยัดมันจะทำให้อะไร เกิดความเสียหายนะเกิดความเสียหาย และรถเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเวลาเสียหายปุ๊บเป็นไงครับ cost maintenance มันสูง ต้องเรียนรู้นะครับก็สอบได้เรียนรู้เกี่ยวกับข้อมูลของรถที่จะขับ อันนี้สำคัญเลยเป็นหัวใจหลักเลย ถามว่าไอ้รถที่คุณขับเนี่ยคุณรู้ยังว่ารถเนี่ย เครื่องยนต์เนี่ยมันกี่แรงม้า แรงบิดอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่รอบเท่าไหร่ระบบเกียร์ใช้เกียร์อะไร นะเป็นเกียร์แบบไหนนะครับ เกียร์ manual นะเกียร์ manual มี overdrive ไหมนะครับเกียร์กึ่งอัตโนมัติเป็นแบบไหนทำงานอย่างไร ตรงเนี้ย นะครับที่จะต้องเรียนรู้นะครับ แล้วก็ความสามารถในการรับน้ำหนักสูงสุดของรถ นะ capacity ของรถเนี่ยรับ load ได้สูงสุดได้เท่าไหร่เพลาหน้ารับเท่าไหร่เพลาหลังรับเท่าไหร่ ทำไมเราต้องเรียนรู้ เพราะว่าเรียนรู้ปุ๊บเวลาคุณไปขึ้นสินค้าบรรจุสินค้าเนี่ย เราจะได้ดูว่าเรื่อง weight balance ด้วย นะครับการวางสินค้าควรจะวางตำแหน่งไหนจุดไหนนะครับเพื่อการควบคุมรถที่ดีแล้วมันก็จะประหยัดน้ำมันด้วย นะครับ การเลือกใช้เบรกที่ถูกต้องเหมาะสมกับสถานการณ์อันเนี้ย นะวิธีการขับรถเนี่ยนะครับเราก็ต้องเลือกที่จะใช้ว่าสถานการณ์ไหนควรจะใช้เบรกอย่างไร นะการใช้เบรกเนี่ยไม่ใช่ไปใช้เบรกพร่ำเพรื่อนะครับ การใช้เบรกพร่ำเพรื่อเนี่ยวิ่งวิ่งเบรกวิ่งวิ่งเบรกวิ่งวิ่งเบรกเป็นไงครับ มันก็ไม่เกิดการประหยัดน้ำมันอย่าลืมว่ารถบรรทุกเนี่ยมันจะกินน้ำมันมากที่สุดนะครับ ใน จังหวะที่คุณออกตัวรถ ถ้ารถออกตัวไปแล้วเนี่ยโอกาส กินน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมันน้อยกว่าที่คุณจะเริ่มสตาร์ทหรือเริ่มออกรถใหม่ๆก็เหมือนกับเวลาคุณขับรถวิ่งวิ่งไปเบรกเบรกปุ๊บก็ change เกียร์ใหม่แล้วก็ออกรถใหม่วิ่งวิ่งไปเบรกเบรกก็ change เกียร์ใหม่ออกรถใหม่ นะมันก็จะไม่ประหยัดน้ำมันมันก็จะกินน้ำมันนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกใช้เบรกเนี่ยอันดับแรกคุณก็ต้องมองไกล ใช้วิธีมองไกลๆคาดการณ์และวางแผนพอเห็นข้างหน้าปุ๊บเขาชะลอความเร็วคุณยกคันเร่งรอ ยกคันเร่งรอปั๊บความเร็วลงมาให้เราดูรอบเครื่องด้วยไม่ใช่ปล่อยจนรอบเครื่องสำลักนะถ้าภาษา คนขับรถเขาเรียกว่ารอบเครื่องมันสำลักอะไร นะเพราะปล่อยนะครับปล่อยรถไหลแต่ไม่เชนเกียร์ลงรอบเครื่องลงมาถึงพันรอบเครื่องเขย่าคึกคักคึกคักแล้วยังไม่ยอมเปลี่ยนเกียร์ลงอย่างเงี้ย นะเขาเรียกว่า เครื่องมันก็สำลักเพราะฉะนั้นเวลาเรามองไกลยกคันเร่งปล่อยรถไหลไป นะพอรอบเครื่องตกมาพันรอบแล้วก็ change ลงไปหนึ่งเกียร์รอบเครื่องมันจะตีขึ้น ตีขึ้นก็ปล่อยไหลลงไปนะครับไหลไปรอบเครื่องถึง 1,000 รอบแล้วก็ลงมาหนึ่งเกียร์รอบเครื่องก็ตีขึ้นก็ปล่อยไหลลงไปพอถึงจังหวะรถข้างหน้าว่างปุ๊บเราก็แตะคันเร่งเลี้ยงไปโดยที่เราไม่ต้องวิ่งไปเบรกแล้วก็ออกรถใหม่นะครับตรงนี้มันก็จะช่วยให้เราประหยัดน้ำมันได้เยอะนะครับ วิธีการตรวจเช็ครถที่ถูกต้องอันนี้สำคัญนะการตรวจเช็ครถเนี่ยมันจะมีทั้งหมดอยู่4ขั้นตอนในการตรวจเช็ครถเนี่ยที่ถูกต้องเนี่ยวิธีการเช็คเนี่ย เช็ครถให้ประหยัดน้ำมันเนี่ยมันก็มีกระบวนการ ว่าเราควรจะเช็คจุดไหนอย่างไรนะครับที่มันจะทำให้ประหยัดน้ำมัน เดี๋ยวเราจะไปพูดใน เบรกต่อไปนะครับว่าวิธีการเช็ครถที่ถูกต้องคุณควรจะเช็คอะไรแล้วอะไรที่มันทำให้เกิดการไม่ประหยัดน้ำมันแล้วมันทำให้รถกินน้ำมันมากอย่างไรนะเดี๋ยวเราจะไป อธิบายตรงนั้นนะครับ และการวางแผนเดินทางอย่างชาญฉลาดอันนี้สำคัญ เรารู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าการส่งสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ย นะครับเราควรจะวิ่งเส้นทางไหนอย่างไรเราก็ต้องวางแผนการเดินทางหรือเส้นทางที่มันอันตรายหรือเป็นเขาหรืออะไรก็แต่นะเราก็ลอง ดูว่าถ้าเราวิ่งอ้อมไป 30-40 โลกับวิ่งขึ้นเขาไปเนี่ยอันไหนมันประหยัดกว่ากันและมันอันตรายกว่ากันเราก็สามารถที่จะวางแผนการเดินทางได้นะครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้สำหรับหัวข้อการอบรมหลักสูตรนะครับการขับขี่รถบรรทุกอย่างมีประสิทธิภาพและประหยัดน้ำมันหวังว่าทุกท่านที่ได้รับความรู้ในวันนี้นะฮะจะนำไปใช้ในการขับขี่รถบรรทุกให้มีประสิทธิภาพเพิ่มเติมยิ่งขึ้นส่วนในตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรนั้นขอเชิญท่านติดตามและรับชมได้เลยนะครับ หลังจากจบคลิปแล้วนะคะอย่าลืมทดสอบหลังเรียนกันด้วยนะครับขอบคุณครับ